เดี๋ยวก่อนอย่านะอย่าเพิ่ง
ขุดเลย
เต็มแล้ว
อีกคน
ถ่ายรูปปลากับพี่เหมียว เดี๋ยวมันจะติดในให้เป็นธรรมชาติก่อน เขาเรียกมันอะไรนะป้าไหน
มันพร้าว
โอ้
มันพร้าวที่จมมันจมมาที่
นี่ใบมันเหรอพ่อ เนี่ยคือใบมันพร้าว
ใช่เหรอ ใบมันอะไร
ใบมันเหมือนมันธรรมดาเรานี่แหละ
ไม่
ใบมันพร้าว
ใบมันพร้าวเหรอ
จะใบมันพร้าว
อ๋อ เอ้า เพื่อนๆมาดูใบมันอะไรนะ
มันพร้าว
มันพร้าว มัน
มันพร้าว มันพร้าวเนาะ
มันพร้าว ใครลูกมะพร้าวอ่ะ
มันพร้าวเนาะ ใครรู้จักมันพร้าวบ้าง โอ้ คงรู้จักเยอะ นี่มาแล้วครับผม ป้ามาขุดมันพร้าวนะครับ นี่ป้ากำลังขุดเลยเพื่อนๆเอ้ย
กล้องพ่อสวยมาก
นี่ เห็นไหมนี่
อุ้ยหัวใหญ่ปลาล่มเลย
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้
เอ้าทำไมมันตื้นจังอ่ะ
ก็มันตื้นเลยเนาะ
เนาะนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ มันโอ้ยหักแล้วนี่ มันพร้าว มันพร้าว โอ้ยหัวยังใหญ่เลย โอ้ยป้าทำไมหากินง่ายจังอ่ะป้า
นี่ตรงนี้อีกต้นนี้
เนอะมีไหมมีอีกไหม
นี่ตัวนั้นอีกยังไม่หมด
ไหนต้นนั้นไหนต้นไหน
นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่เอาภาพวิวธรรมชาติมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> มีแต่ธรรมชาติเลยมาบ้านนอก นี่คือการขุดเอามันพร้าว
มันพร้าวมันพร้าว
ครับเพื่อนๆทุกคนมาดูกันนะครับ โอ้โหได้แล้วมา
ดูก่อนเด้อ
เดี๋ยวมาดูใส่กระป๋องก่อนนะดู
ใส่กระป๋องนะ
โอ้ยนี่มันใหญ่จังให้จับให้พ่อดูหน่อยที่มันพร้าวโอ้ยพ่อไม่เคยเห็นต้นมันเลย พี่น้องเอ้ยทำไมหัวมันใหญ่แท้หันหน่อยที่หันหน่อย เออโอ้โหหัวใหญ่ไปเลยเลยอ่ะมาดูขุดอีกสิโอ้ยเหมียวไปเอาโต๊ะให้พ่อหน่อยสิลูก
นี่ตรงนี้
โอ้ทำอย่างเอาโต๊ะมาให้พ่อนั่งหน่อย
ก่อนเด้อ
ขุด
อืม